เราตอนนี้นะคะเราจะป้อนอาหารปลาฉลาม
ซื้ออาหารปลาฉลามก่อน <laughs> สามป่องร้อยค่ะอาหารปลาฉลาม
ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กด subscribe ให้หนูดีด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ฉลามกินอะไร ฉลามกินปลา อ่าสามป๋องเลย อ่าไปให้อาหารปลาปลาฉลามกัน
อ่า
เราอยู่ที่อะไรคะ หน่วยสาธิตการเลี้ยงสัตว์น้ำอ่าวคุ้งกระเบน จังหวัดจันทบุรีนะครับนี่เราสามารถมาป้อนอาหารปลาฉลามได้ด้วย นี่นะครับที่ ศูนย์
เราเดินไปใกล้ๆ
สาธิตการเลี้ยงสัตว์น้ำอ่าวคุ้งกระเบน
เฮ้ยตรงนี้อะไรอ่ะ
จับปลาเล็กๆมาเนี่ยค่ะ
ตรงนี้อะไรเนี่ย
อะไรคะนั่นแหละที่เลี้ยงปลาฉลาม
ว้าว เขาไม่ได้ให้ตรงนี้นะนู่น
ลองไปถามตรงนู้นนี่เป็นกระชังปลา โอ้ยมันมีปลาเยอะเลยดีมีปลาอะไรบ้างดูสิดูดิ ปลาอะไร อ่านให้ฟังหน่อยค่ะมีปลาอะไรบ้าง
ปลาฉลามหัว
หัวบาท เออเฮ้ยเหาฉลาม
เหา
ปลาหมอทะเล ปลากระพงขาวกระพงแดงฉลามเสือ ปลาเก๋า
ฉลามหัวค้อน
หัวค้อนมีไหมไม่มี ฉลามหัวบาทโอ้โหน่าจะโหดสุดนี้ละ
หนึ่งบาทสองบาทสามบาทสี่บาท
หอยนางรมปากจีบนี่แน่เลย
ไปให้อาหารปลาฉลามกัน นี่นี่นี่กระชังนี่ ไม่น่ากลัวเลยนะครับใช่ไหม
แล้วทำไมมีน้ำ
เขาเป็นน้ำทะเลนี่แหละค่ะเขาทำเป็นกระชัง
แมวแมว
ลง
ปลาฉลาม
ปลาอยู่ไหนนะคะ
อ๋อปลาอยู่นี่อ๋อนี่นี่ที่มีรูปนี่
ที่มีรูป
นี่
นี่มีตัวอย่างสัตว์น้ำในอ่าวด้วยนี่เขาใส่ในกระป๋อง
ปลามงโตฉลามเสือดาวปลาค้างคาว ฉลามหัวบาดอยู่ตรงนู้นนู้นปลาเก๋าตรงนู้นปลาเก๋า
ให้ฝั่งไหน
อ่าวคุ้งกระเบ
ฝั่งนี้แหละหันหลังให้แดด
น อุ้ยข้างล่างปลาเต็มเลย
โอ้ดูมันละลาย มีฉลามไหมหนูโยนไป
นี่โยมพี่มีฉลามไหม
ไปแล้ว
มาแล้วครับโดนปลาตัวเล็กครับปลาตัวเล็กกินใหญ่เลยครับอืม
โอ้ปลาตัวเล็กกินเต็มเลย ตัวใหญ่ไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวยังไม่เจอฉลามเลยครับฉลามอยู่ไหนนะครับ มีแต่ปลาตัวเล็กหรือเป็นฉลามจิ๋ว แถวนี้เป็นฉลามจิ๋วหรือเปล่า
โอ้ปลาตัวเล็กๆเต็มเลย ปลาใหญ่ไปนี่ปลานี่ตัวใหญ่
เฮ้ย
อะไรเนี่ยปลาอะไรอ่ะ อุ้ยเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
เฮ้ยปลาสวยอ่ะปลาตัวแบนๆอ่ะ
อุ้ยว่ายอยู่ข้างหลังคุณน้าบอก ไหนคะ มาแล้วเหรอคะ ทำไมเราไม่เห็นเราใส่แว่นดำเราเลยไม่เห็น
อันนี้ปลาอะไรนะ
นี่ตัวเบ้อเริ่มเลยปลา มาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วเฮ้ย เฮ้ย
ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่จริง
ตัวเบ้อเริ่มเลยหนูดี
เฮ้ย อันนี้ป้อนมาเร็ว
เอาเลย มองนี่เห็นไหม อยู่ข้างล่าง นู่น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 ว่ายนี่นี่
อ่ะโยนไปมาแล้วมันผ่านมาแล้วผ่านมาแล้วมาเลยมา
มาแล้วขึ้นไหม
กินแล้วกินแล้ว
เฮ้ยว่ายข้ามไปแล้ว
โอ้กินปลาหนูดีแล้ว
ตัวใหญ่กว่าหนูอีกหนูดีเห็นไหม
เฮ้ยตัวเบลเลอร์เลย
โอ้ยตัวใหญ่มาก ไปไปทางนู้นแล้วลูกเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอ
เดี๋ยวเราเข้ามาก่อน
เข้ามาก่อน เขาว่ายว่ายรอบรอบอ่ารอบรอบกลางๆหน่อยแล้วกันไปถึงไหนละ ไปไหนละ โอ้ตัวใหญ่มาก แต่ว่ายกะว่ายแบบ
นู่นนู่นนู่นอยู่ตรงนู้น
นู่นมาแล้วมาทางนู้นแล้ว
เร็วๆ
นู่นนู่นไปทางนู้นแล้วนะโอ้ย แต่เขาไม่กินปลาเล็กนี่
เออไม่เห็นกินเลย
เขาไม่กินปลาเล็ก
มีแต่ปลาตัวเล็กมากิน
โน่นเขาว่ายไปโน่นแล้ว
<laughs> นู่นฉลามอยู่นู่น ตัวยาวประมาณ เมตรยี่สิบ
เออประมาณเมตรยี่สิบ
อันนี้ได้กับ
ตัวยาวกว่าหนูดีหน่อย มาแล้วมาแล้วแล้ว อุ้ย ไม่ขึ้นมาเลยอ่ะ
เออเขาไม่กินอ่ะฉลามมันไม่กินมีปลาตัวเล็กมาทั้งนั้นเลย
นี่นี่โอ้ย ปลาถ่ายเห็นปะ
เห็น
ตัวใหญ่มากนี่ปลาให้ยังไม่กินเลยว่ายหนีต่างหาก
<laughs> มันอิ่มแล้วเปล่า
นี่ ให้ตัวเล็กฝั่งนู้นมั่งสามตัวนี่ว่ายอยู่ด้วยกัน โน่นว่ายไปมาดีนะเขามาว่าย
ม้าจะให้หัวนะ
เออโน่นโน่นไปโน่นแล้วสามตัวนู้น
นู่นให้ปลาตัวนู้นน่ะ สามตัวนู้นสามตัวนู้น สามตัวแบนๆเฮ้ยปลาอะไรปลาอะไรไม่รู้ตัวใหญ่เหมือนกัน
อ้าวหัวหลุด ไหน เออ
ตัวนั้น
มาแล้วมาแล้ว เรียกมันเรียกมัน
อืม เฮ้ยป้าว่าเป็นกาสองเมตรว่ะไม่ใช่เมตรครึ่ง ยาวสองเมตร
เออยาวมากสองเมตรพอมาอยู่ใกล้ๆแล้วเห็นชัดแจ๋วเลย
เออ สองเมตรกว่าด้วย
ตัวใหญ่มากค่ะว้าว <laughs> ยังใหญ่แต่เขาไม่มากินน่ะมีแต่ปลาตัวเล็กกินนู่นนู่นนู่น
เออ
แสงส่องเขาละนั่นนั่นนั่น เออว่ายโชว์หนูดีว่ายโชว์โอ้ดูปลาตัวเล็กลุมดิ อ่าดีหนีบเลย
ฝั่งนี้มั่งฝั่งนี้ปลาฝั่งนี้มั่งปลาฝั่งนี้เออ
อุ้ยฉลามเล็กมานู่นตัวจิ๋วมาแล้ว
อ๋อเออมีฉลามตัวจิ๋วนู่นฉลามตัวจิ๋ว
มีลูกมาแล้ว อ่าหนูดีหนีบเลยค่ะหนีบเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเราเหยียบหนูดีหนีบเลยค่ะ
อยู่จากพื้นเนี่ย
หนีบจากพื้นอะ อุ้ยตัวใหญ่มาก ยาวประมาณสองเมตร ตุ่ม
เฮ้ยมีเหาฉลามติดอยู่เห็นเปล่านู่น
ไหนตรงไหน
นี่ตัวนี่ไงข้างๆมันมีปลาตัวเล็กแบบฉลามเหาฉลามติดอยู่
เออใช่ใช่ใช่ นู่นไปแล้วตัวใหญ่มากฉลามยักษ์ ตกลงไปเขาก็จะ มาว่ายน้ำเล่นกันหนูดีเอาหล่นอีกแล้ว หยิบเลยลูกหยิบเลย โยนมาเลยฝั่งนี้ก็ได้ค่ะ
ฝั่งนี้มั่งนี่ฝั่งนี้มั่ง นี่ฝั่งนี้ก็มีปลา ปลาค้างคาวโอ้เรียกปลาค้างคาว ฝั่งนี้ปลาค้างคาว นี่ปลาค้างคาวสี่ตัว ให้ปลาค้างคาวด้วยสินี่ฝั่งนี้
นี่เหรอ เออใช่เป็นปลาค้างคาวจริงๆอ่ะ ให้สองตัวกินคนละตัว
นี่ปลาค้างคาวมากินแล้วเอ้ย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 
อุ้ยกินแล้ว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  ฉลามมาว่ายให้ดูเฉยๆยังดีนะเขาออกมาให้ดู ไม่ได้ใส่หมวกให้เลย ก็ได้โอ้โหป้าดูถ่ายตอนมันลุมลุม ลุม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  ไปไหนละ ตัวใหญ่ไปไหนละ
ปลาตัวเล็กๆนี่ใช่ลูกฉลามหรือเปล่าเต็มไปเลยเนี่ยเต็มมากเยอะมาก
โอ้ย มันมันลงไปกินกันข้างล่างอ่ะ มันดูดิดูดิ
อืม
อืม เดี๋ยวตั้งเป็นสวย ลงไปเลยอุ้ยมาไหมมาไหมเอา
นี่เขาเลี้ยงตรงอ่าวคุ้งกระเบนเลยนี่ เลี้ยงในทะเล
อุ้ยแมงกะพรุนหนูดิเห็นไหม
เอ้ยแม่คุณตัวจิ๋ว
จิ๋ว เฮ้ย
เฮ้ย
ยังไม่ตายแล้วนั่นน่ะ
นี่ไงเหาฉลามเหาฉลาม
โอ้เพียบเลยอ่ะ
นี่ไงเห็นเหาฉลามไหมเหาฉลามมันเกาะอยู่นี่ไงนี่ไง
นี่เหรอไอตัวนี้เหรอ
เออ
อย่างอ๋อนี่เหรออย่างนี้เหรอ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เออเหาฉลาม
เออ คือมันจะไปตามปลาตัวใหญ่เนี่ยนะ
ใช่มันเกาะติดเลย
เออมันติดเลยอ่ะ โอ้แมงกะพรุน จิ๋วแมงกะพรุนจิ๋ว
เฮ้ยเมื่อกี้เสียงอะไรใครตัวอะไรโดดน้ำ
เออตัวอะไรโดดน้ำ
ตัวอะไรโดดน้ำให้อาหารปลาฝั่งนี้มั่งฝั่งนี้มั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปให้ไปให้ตรงร่มๆดีกว่าลูก ร่มแดด
ทิ้งทวนทิ้งทวน
อร่อย
อ่ะโยนไปเลย
นอนรอกันเพียบเลย
ตัวอะไรอ่ะ
ตัวเบลเริ่มอ่ะ
อุ้ยปลากระพง
มันนิ่งมากเลยอ่ะ
ปลากระพงตัวใหญ่มาก
กระพงกินเก่งลุงบอก
กระพงกินเก่ง กระพงตัวยาวประมาณหกสิบเซนน่ะ แปดสิบเซนน่ะ
อุ้ย
อือหือกระพงมันว่ายเร็วมากอ่ะ
กระพงไม่ใช่ปลากระพงที่ทอดน้ำปลา
แต่มันตัวใหญ่มากเลยเนี่ย เออ
อันนี้อันนี้น่าจะไม่เอามาทอดแล้ว
อืม
ตัวใหญ่นี้เขาเอาไว้สืบพันธุ์ป่ะคะ
อุ้ยมาเลือดออก
ฮะ เลือดไทย เอา
อุ้ยปลา
ตกใจ ตัวใหญ่นี้เขาไว้
อุ้ยมาแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ก็ขายแม่พันธุ์กินกินเก่งกว่าฉลามอีกอะ
โห โตไขมันอร่อยถือได้เลย แมว แมวรอกินปลา
ให้ให้ให้ปลาแมวไหม
ปลาสด
หรือให้ปลาแมวนี่
ปลาจะกิน
หนูลองให้ปลาแมวสิ อยากให้ปลาแมวหน่อย
มันกินเหรอ ให้แมวได้ไหมคะ เอามาทางนี้มาทางนี้ ให้ปลาแมวไปด้วย
เอ๊ะตัวเลย
<laughs> ไม่กิน อิ่มแล้วแมวอิ่ม
หมาแมว
โอ้ยลูกแม่แม่เหยียบแมว
ลง
มาไม่เรียกเลย
<laughs> หมาเกือบเหยียบแมวเลย ทำไมฉลามมันไม่กินอะไรเลย
ผมโยนดักหน้านะทางเล่นเนี่ย
อ๋อ
ฉลามยายตรงนี้ เทต้องป๋องเลย
อ๋อฉลามต้องเทต้องเททั้งกระป๋องเลยเหรอฉลาม
เออเทต้องป๋องฉลามเลยนะ
ครับ
ที่ตัวไอ้ตัวผมใหญ่ไง เจ็บ
อ๋อตัวใหญ่
ที่เทต้องป๋องก็ผูกกินหลายตัวไง
<laughs> ฉลาม
ได้ฉลามง่าย
ฉลามขี้เกียจแล้วดูดิ
ต้องเททั้ง
เรา
<laughs> ต้องเท
กระป๋อง
จะทำง่ายอ่ะ
แล้วก็ป๋อง
เม็ดไง ตรงกลางหวานไม่ทันนี้
โอ้ยดูกระพงมันมันนอนมันไม่ว่ายนะมันนอนรอ ดูดิ อุ้ยโชว์โชว์
ปุ๊บอื้อหือ
ดูดูความวางโฉบ
มันตัวใหญ่เหมือนแซลมอนเลยนะ
แปดโลลุงบอกเจ็ดแปดเก้าโล
ตัวเหมือนคิงแซลมอนอ่ะ
น่าน่าน่าทำลายตรงนี้ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร อุ้ยเอาให้
เดี๋ยวค่อยไปล้างเดี๋ยวค่อยไปล้าง ไปเลย
ไม่เป็นไร โอ้ยดังพบเลยโอ้ย
โอ้ย
พบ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 ดูความสะบัด
บ่อนี้แบบสนุกมากครับ
บ่อนี้นี่แบบ พบ เอ้ยชนกันชนกัน <laughs> ชนกัน
อื้อหือ
โยนไปไกลๆเออไกลไป
โอ้ย เอาเนี่ยตรงกลางบ่อนี่
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราไปล้างอย่าไปขูดเออ
เออเดี๋ยวไปล้างมือ
เอาน้ำล้างลุงมีน้ำล้างให้
เขามีก๊อกมีอ่างล้างมือให้
นี่คีบแล้วก็หนีบไว้เลย ใครมา ไป
อื้อหือ สามกระป๋องนี้ให้ปลาเยอะมากครับ
ให้เยอะนะ
อืม
เพลินเลยอ่ะ
ตุ่ม
มีดีดมีดีด
วุ่นว่ายเร็วมากเลยอ่ะปลากระพงอ่ะ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตุ้มตุ้มตุ้ม
ไม่
แต่ปลาเล็กๆนี้เต็มนะกระพงก็ไม่กินนะแต่กินปลาที่เราป้อน นี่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 ปลาอะไรไม่รู้ปลาหางแข็งอ่ะ
ไปป้อนเลย
มีของฝากหลวงตานะครับ
เออมาเอาที่กระป๋อง มาใกล้ใกล้ เดี๋ยวก็ติดป้ายแปลว่าไม่มีไปอ่ะ เออกระพงนี่แหละ
นู่นนี่ปลาเก๋าไอ้ยปลากระลังไปละ
จุ้ม
อ่ะไปบายบายไปล้างมือก่อนนะนี่ห้องน้ำห้องน้ำล้างมือ
บอกดวงนะครับ
นะครับตัวอย่างสัตว์น้ำในอ่าวคุ้งกระเบนนี่ครับโอ้มีดองมาให้ดูด้วย อืม
อุ้ยดูปลาบึก
ปลาอะไรนู่นนู่นกุ้งปลา เฮ้ยปูเสฉวนตัวยักษ์
ตายแล้วหายไปหมดแล้วเขาดองไว้
ลองไว้ให้เรามาดู ปลาหมึกปลาหมึก
ปลาหมึก
มีปลาปักเป้ามีปลาปักเป้า
ปลาปักเป้า ตายหมดแล้วนะคะ ตายหมด
ครับนี่รูปอ่าวคุ้งกระเบนนะครับนี่เห็นไหมเป็นอ่าวเลย อ่าววงกลม อ่า สงสัยเมื่อก่อนกระเบนจะเยอะ
ไม่เรือ
เออมีเรือด้วยตอนนี้หนูดีอยู่ตรงไหนคะรู้ไหมเนี่ยอ่าว ใช่นี่ เราอยู่ตรงนี้
ตรงทางจะออกปากอ่าวแล้ว อ๋อ อยู่มุมนี้ มุมด้านนี้แล้วก็โค้งไปอย่างนี้
ตอนแรกเราอยู่ตรงนี้นี่ที่เราจุดชมวิวเนินนางพญานี่แถวนี้
อ่า
เนี่ยครับอ่าตรงนั้นแหละนางพญา
อ่านี่จุดชมวิวเนินนางพญาแถวนี้
นี่เรามาจากตรงนั้น
เราก็ขับมานี่อ๋ออ่าวมานี่อ๋อ้
โอ อ้อมอ่าวมาเลยอะหนูดี
ม มานี่
ประมาณยี่สิบนาที
เออนี่ข้ามนี้ก็ได้นะถ้ามีเรือ
<laughs>